สวัสดีครับผมสัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านนะครับผมทำรายการที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านกับรายการช่างรู้คู่บ้านมาตลอดระยะเวลากว่า สิบสี่ ปีนะครับและผมก็เป็นคนตอบคำถามวิธีการแก้ปัญหาให้กับทุกท่านนะครับแต่ไม่ได้ทำรับเหมานะครับแล้วก็วันนี้นะครับผ่านมาประมาณ ห้า ปีก็มีการแนะนำผู้รับเหมาให้กับทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องบ้านและต้องการทีมที่จะไว้ใจได้ในการไปทำงานครับบุคคลในภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ผมรู้จักกันตั้งแต่ตอนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีการส่งงานมาตลอดนะครับแต่วันนี้ครับขอเรียนชี้แจงและประกาศให้ทุกท่านทราบว่าบุคคลตามภาพนี้นะครับวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมาและเป็นต้นไปผมกับบุคคลในภาพนี้นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดแล้วนะครับไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะครับหากบุคคลในภาพนี้หรือใครๆก็ตามนะครับที่แอบอ้างว่าผมรู้จักสนิทหรือมีการส่งงานให้นะครับวันนี้ขอประกาศว่าไม่มีการส่งงานใดๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันใดๆนะครับทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวนะครับถ้ามีใครแอบอ้างนะครับก็ถือว่าเป็นการแอบอ้างโดยที่ผมไม่ได้มีส่วนแนะนำไม่มีส่วนในการเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ตามที่ผมโพสต์มานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม แล้วก็ ไลน์ แอดสัญชัยนะครับคือช่องทางที่ท่านสามารถสอบถามได้โดยตรงกับผมนะครับเพราะประกาศย้ำนะครับว่าบุคคลตามภาพนี้เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับความเสียหายหรือการทำหลังจากตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมาและเป็นต้นไปนั้นผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาใดๆกันทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่การทำงานเราไม่ตรงกันแนวทางเราไม่ตรงกันในการทำงานเท่านั้นเองนะครับเราถึงตัดสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนความเป็นผู้รับเหมาหรือการแนะนำงานใดๆออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับหลายท่านที่เชื่อถือผมแล้วก็ใช้ผู้รับเหมาจากที่ผมแนะนำนะครับวันนี้ผมยังคงมีผู้รับเหมาที่ผมแนะนำอยู่เหมือนเดิมแต่ท่านสามารถสอบถามได้ว่าใครจะเป็นคนสามารถทำงานได้ยกเว้นบุคคลตามภาพนี้เท่านั้นนะครับที่วันนี้เราแยกทางกันเดินแยกทางกันทำงานโดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและยังคงไว้ใจนะครับกับช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับก็มีข้อสงสัยก็โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม แล้วก็กราบขออภัยทุกท่านที่อาจจะเกิดผลกระทบใดๆที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับแต่หลังจากนี้ไปเราถือว่าเราตัดขาดกันโดยสิ้นเชิงขอบคุณมากครับ